ร้านข้าวปั้น เปิดขายอยู่ที่เซนทรัลชลบุรีชั้นล่างเยื้องๆกับยามาสกิค่ะ มาถึงก็หยิบผักมาเลยนะคะเดี๋ยวมาดูว่ามีอะไรน่ากินบ้าง ข้าวปั้นกล่องนี้120ชานมไข่มุก35 บาท เลือกหลีกมาค่ะมีหลายราคา10 บาท20 บาท30 บาทคนกันอยู่ นั่งหม่ำที่ศูนย์อาหารเซ็นทรัลชลบุรีชั้นล่าง ร้านข้าวปั้นก็ซื้อเยื้องๆกับหน้า ขนมปังยามาสกิ มากันค่ะ